สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง ยามมื้อแลงครับผม เอาละครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดแนวจวดครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดผัดเผ็ดครับผม ผัดเผ็ดแบบสับละเอียดครับพี่น้อง มื้อนี้มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ็ดแต่คลิปล่าพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เฮ็ดแนวกินจักเทื่อครับผม ก็มื้อนี้ก็จัดไปครับผม หาแนวจวดมาดูเบิ่งครับผม ดูไปจวดไปครับพี่น้อง มื้อนี้กำลังสับครับผม มื้อนี้ให้คุณพ่อครับผมเป็นคนทำนะครับ มื้อนี้ครับ ประมาณสี่ห้าตัวก็พอแล้วครับผม มื้อนี้เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ครับ เพิ่นก็อยากกินเมนูอิหยังครับ เพิ่นก็เอามาเฮ็ดครับผม มื้อนี้ก็เลยจัดเมนูผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดแบบสับละเอียดครับผม จวดไปเฮ็ดไปครับผม มื้อนี้ยามมื้อแลงครับผม แซ่บๆครับพี่น้อง ออกไปหาก็ได้กินคือเก่าครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดกินไปก่อนครับผม เดี๋ยวมันสิเสียครับ เฮ็ดใส่ตู้ไว้หลายโตอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็จัดเมนูแซ่บๆครับผม หาแนวจวดมานั่งรอท่าเลยครับผมมื้อนี้ <laughs> จวดไปเฮ็ดไปครับผม มื้อนี้ก็เลิกงานมาก็นี่แหละครับผม เฮ็ดแนวกินครับ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้สายล่าแหน่ครับผม เป็นกำลังใจครับผม อีกสักสองสามมื้อค่อยเอาอีกว่าอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ค่อยไปนั่งจอบกันใหม่ครับผม เฮ็ดแนวกินอันเก่าให้หมดก่อนครับผม นี่ครับ เพิ่นสิสับให้ละเอียดเลยนะครับผม แล้วเพิ่นก็เอาไปผัดครับผม น้ำพริกเพิ่นก็เฮ็ดเองครับผม ผัดน้ำพริกแล้วพี่น้อง ดูครับ นี่เฉพาะน้ำพริกเด้อครับผม บ่แม่นนกเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำพริกหลายมันจั่งสิแซ่บครับผม นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้น้ำพริกมันหอมๆจักหน่อยครับผม นี่แล้วก็เอานกเขาไปลงไปใส่นำเลยครับผม นี่ครับ นกประมาณห้าตัวพี่น้อง ดูครับผม ได้เป็นกระทะเลยครับ โอ้ มีแต่นกเขาเลยพี่น้อง แต่แนวแซ่บๆครับ ก่อนสิเฮ็ดกับข้าวก็จวดไปหลายโบกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> หอมครับผม แค่นี้ก็หอมแล้วพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอดครับผม ยอดพ่อครัวครับผม พ่อครัวสายล่าครับ นี่ สีสันครับผม บางคนก็ใส่กะทินำครับผม แต่ว่าเฮ็ดมื้อนี้บ่ได้ใส่กะทิครับผม เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง ให้นกมันสุกครับผม ใส่ผักเป็นที่เรียบร้อยครับผม ดู เดือดบึกๆ เลยพี่น้อง โอ้ หอมครับผม หาแนวจวดมานำครับผม ยามมื้อแลงครับผม สุดยอดแล้วครับพี่น้อง โอเคครับผม เราเจอกันใหม่ครับผม นี่ครับ แซ่บๆ ครับผม